อะไรนะคะ อ๋อ เปิดผมหน่อยนึงอ๋อ
อ่า
เอาเอาคอนเสิร์ตก่อนไหมอัปเดตก่อน
ได้ค่ะ
ฮะ
คอนเสิร์ตสี่คนเนี่ย
อ่ะ3 2 1อ่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างฮะคิวมันสามารถรวบรวมกันได้ยังไง
คอนเสิร์ต
สี่สาวสี่
บ้างฮะ
queen ใช่ไหมคะ
เออ
คิวก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
เออ เออได้ซ้อมรวมกันหรือยัง
อะไรที่
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อมรวมกัน เดี๋ยวจะมีซ้อมรวมกันเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
เอาไม่งั้นอะไรที่มันยากที่สุดในการรวมกันสี่คนที่ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย
ใช่ค่ะ ความปวดหัวค่ะ ปวดหัวมาก
อ่า
แต่ละคนมีแนวทางของตัวเอง แล้วก็
เออ
ต้องหาแนวทางนั้นที่มาบรรจบกันค่ะ
เออ part แต่ part โชว์แยกก็คือแต่ละคนก็รับผิดชอบของตัวเองไปถูกไหม
ใช่ ต้องรอดูในงานคอนเสิร์ตค่ะวันที่ 7 ตุลานี้ ใครมีบัตรแล้วกำให้แน่นค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาบอกว่า แต่ละคนก็ไม่เอวลอยบ้างอะไรเงี้ย
คือใช่เพราะว่าวีอ่ะบอกอิงว่าอยากเห็นอิงใส่เอวลอย
เออ
อิงก็แบบไม่ฉันจะไม่เอวลอยโบกี้ก็บอกฉันจะไม่เต้นเลยก็แบบเอ้าแล้วทำอะไรได้มั่งไม่ได้
เออ อ่า
ต้องทำไม่จะ
<laughs>
แล้วเราล่ะ
บังคับ
อ่ะแล้วเรามีติดอะไรมะ
เรา ข้อแม้
เราทำได้ทุกอย่าง
นี่เรา
อ๋อมืออาชีพอ่ะ
เป็นสาวน้อยร้อยสามารถความสามารถ
ถ้าแบบให้เอวลอยชอบเลย
ชอบ
เต้นอ่ะ
ให้เต้นได้แต่สวยไหมว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวจะซ้อมเต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ เออ เออคือตอนนี้ขอร้องให้เพื่อนๆทำอะไรที่มันแบบเกินกรอบที่อยากจะทำได้ถูกไหม
เพราะว่าประกาศตัวไว้แล้วว่าเป็น girl group ก็เลยต้องทำไงเออใช่
อ่า
หรือ
ไหม
เออ
ว่าขอร้องว่าให้เพื่อนมาซ้อมให้ครบก่อน
<laughs> ก็คิวยากนิดหน่อยค่ะ
นิดนึง
แต่ว่าทำได้แน่นอนค่ะ
เออ แล้วตอนนี้ save ร่างกันยังไงบ้างอย่างโบกี้เขาก็ป่วยหนักกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองแหละตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเองกันอยู่ทุกคนอะไรเงี้ยอย่างอิงก็เพิ่งไปเล่นญี่ปุ่นมาก็กำลังกลับมาละอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ อ่าฮะก็ต้อง save ร่างกายกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวตุลาคมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยว
เดี๋ยว
<laughs> ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะเออ
<laughs> เออลักษณะคือแต่ละคนก็คือออกไปข้างนอกหมดเลยไม่มีใครมาซ้อมคอนเสิร์ตเลยเหรอะฮะ
คือต้อง <laughs> อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
แรงนะไม่คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี process ของมันแหละแล้วก็
อ่า
พอเราอยู่ในร่วมคิดกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้คนทำงานไปทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรเงี้ยมันต้องมีการ arrange ดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยกันมาก่อน
เออ อ๋อ อ่าให้พร้อมก่อน
ใช่ซึ่งเราก็เตรียมร่างกายให้พร้อมกันอย่างเดียวก่อนค่ะใช่
เออ
เราจะเอา Retrospect ไปแทนไหมฮะ
มันได้ไหมกับสี่ queen แล้วเจอแล้วโทสเปก
Retrospect เหรอ ไม่ใช่มั้ง <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
เออ แต่ก็ลองชิมลางไปแล้วนี่
ค่ะ
กับน้องนำแล้ว Retrospect ที่เขาไปวากเพลงเรา
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์มากค่ะก็
เออ
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกเราก่อนเหรอ
คือมีตอนที่ sound check ที่เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าพอมาถึง ตอนโชว์จริงๆที่งานของก้อยนัตตี้ดีมของก้อยนัตตี้ดีมเนี่ยเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้คือแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์ที่ก้อยนัตตี้ดีมต้องสัมภาษณ์เก้าเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
เพราะว่าเป็นเหมือน
เออ
อิสระมากคนนี้ใช่ค่ะ
เออ ปล่อยเต็มที่
ใช่ค่ะก็เลยช็อกเลยค่ะพอว้ากปุ๊บก็
ตอนนั้นได้ฟัง
โอเคได้มีทั้งแรปทั้งว้ากโอเคค่ะ
เออ เวอร์ชันนี้เราว่าไงบ้างเพลงเราจากเพลงแบบร้องใสๆกลายเป็นแบบว้าก
หวานๆ ก็มีสีสันใหม่ค่ะเออใช่ก็ดีค่ะดีค่ะ
เออ เราก็ไม่ห้ามเขาด้วยเนาะ
ก็ไม่ห้ามถึงจุดนั้นก็ไปเรื่อยค่ะ
หรอเราเป็นแบบสาย spoil แฟนหรอหรือยังไง
<laughs> ฮะ spoil เหรอ
เออ
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะเออใช่
เออ
แต่เขาบอกว่าเรา
<laughs> ยิ้มแบบนี้อ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเราชอบลุคนี้เขาแต่วันนั้นเราบอกเราไม่ชอบลุคเรโทรเขา แต่เขาบอกว่าจริงๆเขาชอบแต่เขาปากแข็ง
เออ
ก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่ถามเราก็อยากจะ จัดทรงให้อีกนิดนึงแต่ว่าก็แล้ว
อ่า
เออ
แต่เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธ
อ๋อ
ใช่
คือรู้ทางกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมี limit นิดนึง
อืม
เออเออเออ
แล้วใจเราล่ะถ้าใจเราถ้าแบบ
ค่ะ
อยากได้อะอยากได้ให้เขาเป็นแบบไหน
พาไปร้านตัดผม
เป็นแบบเขาแหละเออแต่ว่า
อืม
ตัดผมหน่อย
ปันๆหน่อยเออ
เออ
อ่า
จัดทรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างหน่อย
ใช่ค่ะแต่แค่นี้ก็เขาก็เท่มากแล้วค่ะ
ว้ายแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็เท่ซะด้วยนะ
เขาเท่ใช่ เราเลยว้าวุ่นเลยอ่ะเออใช่
เอออ่ะแล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้าง
พูดไปเรื่อยเนาะ <laughs> เออเห็นเราก็รู้สึกว่าเออคนเป็นคนแบบนี้แหละพูดไปเรื่อยก็
อ่ะแล้วพอเราฟัง
อ่ะแต่เขาบอกว่าเราคือทำให้ผู้หญิง ทุกคนคือสวยน้อยลงไปเลยนะ
เออเราก็สวยซะด้วยทำไงดี <laughs> โอ้ยแย่แล้วอ่ะโอ้ย
เลิศอย่างนี้แหละ
เออ
โอเคค่ะ
เออ
เออ
เออก็ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าก็ขำขำแหละเออ
เออคู่เรานี่ใครจะประคับประคองใครคะ
ใช้คำว่าประคับประคองเหรอคะยังไงอ่ะ
เออ เนี่ยในความไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเบรก <laughs>
ในความที่แบบว่าพูด shot feel ที่อยู่ดีก็พูดออกมาในความในใจ
หนูว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นก้าวเขาจะแบบเป็นไปเลยของเขาใช่เป็นความอิสระของเขาค่ะ
เออ
เออ
ใช่
เอออ่ะแล้วในมุมของเขาเขามองว่าเราทำให้ผู้หญิงทั้งทั่วไปแบบดูสวยน้อยลงแล้วในมุมเราเรามองว่ายังไงบ้างกับเขา
เขาเท่มากค่ะ
แล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะ
เท่น้อยลงเพราะเขาเลยค่ะ
มีใครมาแกะเกาะแกะอะไรเราอย่างเงี้ยเราทำยังไงอ่ะ
เออก็โอ๊ยหนูไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคือเอาจริงป้าคือ เขามาพูดไปเรื่อยเอาจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่า
สรุปก็คือไม่ได้มีสาระอะไร
ไม่ได้มีสาระอะไรแต่ถามว่าอยู่ Retrospect ก็เท่เท่ค่ะไปดูโชว์มาก็อู้เท่
เออ
แล้วชอบความไปเรื่อยของเขาไหม
ค่ะ ชอบค่ะสนุกค่ะอยู่ด้วยแล้วคาดเดาไม่ได้ดีค่ะใช่
เออ
มินถึงขั้นบอกว่าตอนไปทะเลก็คือแบบรำคาญคู่เราสุด
เขาบอกคู่เราก็คือแบบว่าขนาดคู่
หวาน
ไอ
อืม
หวานตลอดเวลา
มีนพูดเหรอ
ใช่เขาบอกขนาดคู่เขาไอ้นี่ก๊อปปี้แล้วเขารู้สึกว่าทำไม่ได้ดีมบอกว่าพอเหอะ
เออ เขาทำไม่ลง
มีนต้องพักพอเห็นคู่เรารู้สึกว่าอืม
เหมือนหยอดกันแล้วแบบมินบอกว่ารับไม่ได้เลย
คู่หนูหวานเหรอ
ใช่เขาบอกท้ายเรือคือของเรา
พูดไปเรื่อยอันเนี้ยก็พูดไปเรื่อยอีกคนนึงค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่เขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่อื่นไม่สามารถก๊อปปี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะ
เออ อะยังไงแล้วความหวานเลยไม่ชี้แจงให้พี่ๆเขารู้เลย
โอ๊ย <laughs> ค่ะวิธีหวาน
ไม่ความหวานของเราอะมันหวาน
หวานเออ
เรือ
เกินไปจริงไหม
หวานบนเรือ
คืออาจ ก็ไม่ขนาดนั้นหนูรู้สึกว่าคู่หนูเป็นมีความเป็นเพื่อนกันมากๆเราหัวเราะด้วยกันเยอะเขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็
เออ
เหมือนมินบอก
สนุกดี
เออ
ว่าแบบปล่อยมุกหยอดกันตลอดเวลา
อืม
ก็เนี่ยเขาก็จะพูดแบบเอ้ยเราสวยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พูดไปเราก็จริง
เราหันไปดู react เพื่อนบ้างไหม หันไปดู react เพื่อนบ้างไหมว่าเพื่อนเขามุมปากยังไง
เพื่อน เพื่อนก็เบ้ปากบ้างค่ะ แต่ว่าคือมันคือพูดเล่นไปเรื่อยเฉยๆแล้วค่ะ
เออ อ่า
เรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบวิธีเติมความรักเนาะความหวานไหม
สไตล์คู่เรา
ก็คงงั้นมั้งคะหนูว่ามันเป็นวิธีที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบนี้อ่ะเออใช่ค่ะ
มันโบบะ
แต่หนูไม่ได้โบบานะเขาคนเดียว
เออ <laughs> แล้วเราก็ปล่อยเขาฟังทำไปอะไรไป
ค่ะ ใช่พูดไปเรื่อย
เราคอยตามอีกเดี๋ยวพอ
ค่ะ ตอนนี้ร้อนเนาะ <laughs> เขินนิดหน่อย
โอเค
ได้ค่ะ
อินเสิร์ตจ้า